เนื่องจากเวลา
ใกล้เข้ามา
จะหมด แล้วนะครับผมอีกแค่ไม่กี่นาทีเราก็
ครับผม
ให้คู่นั้นเดี๋ยวพาไปก่อนเอาคู่นี้
เอาคู่นี้ให้จบก่อน
ที่ผ่านเข้ารอบมา6คนสุดท้าย
ครับผม
เราจะเอาเวลา
ดีที่สุด
ดีที่สุดเลยนะครับผมเราจะใช้รถคันเดียวกัน
เป็นการตัดสินเลย
ที่จริงมี2 คันนะเลือกได้เลยเพราะว่าตอนนี้เราจูนแล้วแรงมาอะไรเหมือนกันหมดแล้ว
ใช่ครับเรียบร้อยเข้ากันหมด
แล้วแต่เราจะเลือกคันไหน อันนี้สรุปว่าเราเลือกคันนี้ ก็คือห้ามฟาว
อันนี้เราลงสนามจริงแล้วเราดูจากสถานการณ์จริงพี่ ฟาวจริง ออกตัว พลาดบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยคือเราเอาเลยเราเอาตามกติกาเลย
โอเค อันนี้ คนแรกเลย
ครับผม
เราจะแข่ง201 เมตรมาผมให้ชูดได้ก่อนปั๊บแล้วถ้าเราบอกว่า
ลองได้รอบ 12 รอบ
โอเคเอา
พยักหน้าลง
ก็ เราเวลาก็เราจะได้ออยอย่าลืมจับเวลาให้หน่อยนะให้กล้องออย
เอาตอนไหนก็เข้าเส้นพยักหน้าโอเคเอาลอง
ชูดก่อนชูดก่อน
เอ้
โว้โหเสืออ้วนเปิดไหมโอเค
ย
ปากกับพี่เสืออ้วนเสืออ้วน
เสืออ้วนเสืออ้วน
อันนี้คือ
อันนี้คัดก่อน
คัดหนึ่งในสาม เฮ้ยเอาเลยเหรอ
เอาโอ้โห มาครับเอาใจช่วยเสืออ้วน
ไม่เรือรอคันนั้นหน่อยไหม
น้องพีนะครับผม
เฮ้ยอย่าเปลี่ยนเดี๋ยว เฮ้ยเอาเลย รอบเดียว อ้าว
มาเอาใจช่วยน้องพีด้วยนะครับผมว่าจะขับออกมาเวลาเท่าไหร่นะ
เฮ้ยเอาไฟเดียวก็ได้เนาะ
ไปเดียวพอ
ไฟเดียวก็พอเด้อ
โอเค พร้อม
เฮ้ยเซ็นเซอร์
แล้วออก มาดูนะครับผม
เฮ้ย ไปอีกไปอีก
โอ้ขี่ดีเว้ย
ดีเลย เฮ้ย
9.1 ครับ60
โอ้
ฟุต 1.86 นะฮะ
9 จุด เอาไม่ได้เหรอ มันได้มันขี่ดี
ได้กี่ดีไงใช่
60 ฟุต อยู่ที่ 1.8
ใช่ 1.8
201 เมตร
ใช่
9.153
53 ครับ 53
เดี๋ยวมึงไม่พูดอย่างนี้ละ นึกภาพไปแล้วเว้ย อ่ะ เดี๋ยวได้
มาคนต่อไปเอาลองดูก่อนอันนี้น้องวายุนะครับผม
อ่ะอันนี้วายุ
ตัวเก่งตัวเต็ง โอ้โห
เอาไม่ไหวเหรอ
เหลือเป็นงูเลย ยัง อ่ะโอเคเอาเลยพี่ เอาใจช่วยน้องวายุด้วยนะครับผม
เฮ้ย เอาเลย
มา ตัวเต็งกูเลงนองครับคนนี้
วายุ
ไปกับน้องหมีนะครับผมต่อไปน้อง ฟุกครับผม
ฟุก
มา อันนี้ก็ดีเหมือนกันนะพี่
เฮ้ยวันนั้นผ่านเข้ารอบแบบขี่ชิวๆเข้าเลย
ชิวๆเข้าด้วยดวงวันนี้ดูซิว่าดวงจะดีเหมือนเดิมหรือเปล่า
วันนี้ใช้ดวงไม่ได้แล้วต้องฝีมือล้วนๆแล้ว
อันนี้ลงสนามจริงแล้วนะครับผม
ต่อไป
ไปไว้ตอนท้าย นายชัย
นายชัยของดีไปโชว์ตอนท้ายไว้ตอนท้ายเลยสแตม
สแตม
เนี่ยก็โอ้โหผ่านเข้ารอบมาฝีมือด้วยนะแต่ละอย่างฝีมือจริงๆ
ไม่ใช่ดวงเลยนี่ฝีมือเลยพี่
หาจุดเหนียว burn ไหม burn ก็ได้นะ burn ก็ได้นะ เอาเลยไหม เฮ้ยเดี๋ยวรอบนี้แบบไม่ซ้อมเยอะนะ
รอบนี้แบบจริงจังกันแบบ
ถ้าเป็นไอ้บาสไม่ต่ำกว่า10 รอบนะ
นี่จอดได้ไหมเนี่ย
โอ้60 ฟุตยังไม่ได้
เท่าไหร่ 9.8
9
โอ้โห60 ฟุต 2.253 อันนี้น่าจะตื่นเต้น
60 ฟุต
ตื่นเต้นมากๆเลยโอ้โหปีเลย
คนต่อไปสุดท้ายเลยยัง
มาคนซ้ายและท้ายสุดแล้วพี่คนที่ 6นายชัย
นายชัย นะครับผม นายชัยของดีโชว์ตอนท้าย นี่คือเขาเอาเลยเหรอ อ๋อ
ทำไมมันซ้อมไกลจังพี่
เขาลอง
เขาลองอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่เอา
มาครับผมนายชัยพร้อมยังเอาเลยไหม เอาเลยป่ะเอาโอเคเอาเลยพี่
เอาเลยนะ มาแน่ โอ้ เสียงเราจริง พ่อแม่ไม่เคยไหว้นะมาเห็นรถไหว้เลย
กลัวไงพี่
พ่อแม่นี่ไม่เคยไหว้เลยมาเจอรถ
เอาไป โอ้
โอ้ย
ย 9.518
โอเค เราก็
เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แต่ว่าขี่ดีกันหมดนะวันนี้ไม่แบบว่า
พี่
มี
ลองสังเกตดู60 ฟุต แต่ละคนถ้าได้คือ 1.8 ไปเลยนะพี่
ใช่ถ้าใครวิ่งหนึ่งเฮ้ยมีใคร 1.8 วันนี้ นี่มาแล้วเวลามาแล้วเวลามาแล้วตากล้องนั้นกล้องนั้นมาได้แล้วกล้องนั้นมาได้แล้ว
มาครับผมมาดูกันเลยดีกว่าว่าจะ
มาได้เวลาประกาศ ครับผม
รอคอยกันวันนี้เราจะได้นักแข่งสายชิว
โอ้โห รอคอยจนมาโอ้โหจนมาถึง EP ไหนวะเนี่ยโอ้ยจะ20เลย
20
มาเดี๋ยวดูก่อนว่าใครจะได้เอางี้เอา คนที่เอาคะแนนไล่ตั้งแต่สุดท้ายแล้วขึ้นมา
เอาท้ายสุดก่อนดีกว่าจะได้เต้นไล่กันไป
ท้ายสุด ท้ายสุดนะครับผมเวลาอยู่ที่ 9.807
9.807 ใช่พี่ เอ๊ะคุณนะ
สแตม
สแตม
โอ้เดี๋ยวจะบอกก่อน อันนี้โพเดียมมาเลยมี5ก็อยู่นี่เลย
เอาขึ้นเลย
ไม่ได้มันมี5อันนี้มันมี6ไง
เอา อ๋อโอเคอ
แล้วคนั
นนี้คนสุดท้าย
ต่อไป
มาคนต่อไปครับผม
ประกาศหน่อยเมื่อกี้ไอ้สแตมแล้วต่อไปใคร
อืม ของดีมีไว้ตอนท้ายครับผมน้องชัย
9.518
9.518 ครับน้อง
ชัย
นี่
โอ้ ขึ้นไป
คืออะไรเสียนี่ครับ
เฮ้ยมาเอ้ย
แม่
สุดยอด
ยังไง คนต่อไป
คนต่อไปประกาศเมื่อกี้ชัยต่อไปนี่
เริ่มตื่นเต้นขึ้นเรื่อย
9.47
9.6
น้อง76 476 9.476
น้องฟุก
น้องฟุก
โฟกครับผมโอ้โห
ครับผม
เอ้ยที่สี่เว้ย
บ้าทรงดีทรงดีทรงดีมาคนต่อไปพี่
กับเมื่อกี้ฟุก 9.4 ต่อไป 9.316 วายุ
เฮ้ ยวายุ
เอ้ย
เอ้ย
1 ใน 3แล้ว
ครับผม
เอ้ย
มา
เดี๋ยววันนี้ที่หนึ่งเดี๋ยวจะบอกมีถ้วยรางวัลให้นะครับผมนี่เดี๋ยวบอกนี่ถ้วยรางวัลจากพี่บี้
ตัวเต็ง เฮ้ย
ขอบคุณมากพี่บี้
ครับผมยินดีครับ
เดี๋ยว
ดีมากครับ
คนที่ได้ที่หนึ่งวันนี้จะได้ถ้วยนี่พี่บี้เตรียมมา
ครับผม นี่ ผม
พี่บี้มาให้ด้วยตัวเอง
ติดตามมาตั้งแต่คัดตัวตั้งแต่
ว้า
EP แรก
นี่เขาดูโทรมาหาอมผมดูอมแบบตั้งแต่
นะครับ
EP แรกเลยโคตรมันเลย
วันนี้โอ้โหก็เป็นส่วนหนึ่งดีใจมาก
โอ้ต้องขอบคุณมาก
นี่เขาเตรียมมาให้เลยเนี่ยพี่บี้เอามาให้เลย
ดีใจมาก
พี่บี้เอามาให้เอง
ใครจะ
ดีใจแทนน้อง
ตอนนี้ก็จะเหลือ
ครับผม
ที่สองคนมานี่
สองคนสุดท้ายนี่แบบจะตื่นเต้นหน่อย
โอ้ มีพริกว่ะ
รู้ยังว่าตัวเองได้ที่ไหนรู้ยังยังเอาพี่
พริกมันมีพริกว่ะ มันเหมือนจะได้แต่ ฟาวเกิดขึ้น โดยที่ไม่รู้ตัว มีใครรู้ตัวไหมตอนนี้
ทำอะไรกันไว้ก็
เอาละครับสองคนนี้ ผมอยากให้พี่บี้ ประกาศอันดับหนึ่งเลยแล้วกันนะครับว่าเป็นใครเอา มีฟาวก็คือเท่ากับ
อือฮึ
จะพลิกมันพลิกไปเลย ตอนนี้คาดบังก็ อันนี้ครับผมเหลือ สองคนนี้ครับ
อ่าฮะ
คนนี้ อันนี้คือเวลาที่ดีที่สุดครับ
อ่าฮะ
อันนี้ก็ที่สอง พี่ประกาศคนไหนก่อนพี่พูดเลยไม่
ที่หนึ่ง ประกาศที่หนึ่งใช่ไหม
ที่หนึ่ง ผมแสดงอันนี้ฟาวถ้าฟาวนี้ก็ไม่ได้ เอางั้นก็ที่ถ้าฟาว ไอ้นี่ต้องขึ้นดิใช่ไหมเพราะไม่มีใครฟาวเลย ใช่ไหมล่ะ ที่หนึ่งเลยพี่
โอเค
เวลา
ครับประกาศที่หนึ่งครับผู้ที่ได้ทำเวลาได้ดีที่สุดนั่นก็คือ พีครับผมโอ้
โอ้ ย
พีครับผมโอ้โหสุดยอด
9
9.123 ฮะ
ถึงครับแล้วก็
9.123 ครับ
หมีก็
น้องหมี
9.342
311 ครับหมี 9.311 ครับผม
ที่สองขึ้นเลย
โอ
ในที่รับความ
นี้
ติด่โพเดียมหมดเลยว่ะ
คือโฉมหน้า
ไม่มีฟาวเมื่อกี้หลอกเล่นเฉยๆคือนี่เกี่ยวหลอกเล่นเฉยๆ
ติดมาหมดเลยนี่เป็นไง
เดี๋ยวเราก็รับถ้วยรางวัลจากพี่ๆเดี๋ยวที่สองที่สามเดี๋ยวผมจะมีรางวัลให้นะที่1 ใน 3ก็จะมีรางวัลให้นะส่วนที่นี่ก็เดี๋ยวมาเที่ยวกันฟรีวันนี้เราก็สื่อสารไป คนใครมาเดี๋ยวพี่ๆเชิญรับมาโอ้โหเลยครับผมช่วยร่วมตบมือเลยครับผมตบมือ
เอาเฮ้ย
เดี๋ยว
สายชิว
พี่ๆติดตามผมตั้งแต่ซีซั่นคัดแรกแล้วก็เตรียม ถ้วยรางวัลมาให้ เจ้าขึ้น
โทษทีครับโทษที
ว่าไอ้เด็กหน่อยมันดี
เอาไปแค่นี้พอใหม่เดี๋ยวพี่ด้วยใหม่
เอาไปแค่นี้พอ
เอาแค่นี้
เอาไป
สายชิวเราจบได้
โอ้
สุดยอดที่สุดอ่ะ
โอเคเฮ้ยวันนี้คนที่ติดในโพเดียมนี้เนาะก็วันนี้เฮ้ยได้ข่าวว่าร้านพี่บี้เฮ้ยเปิดร้านอะไรวะ เปิดอะไรพี่วันนี้เปิดร้านเปิดได้ข่าวว่าเปิดร้านเลย
ร้านรุดบาร์
เฮ้ย ไปไหมเฮ้ยไปไหม เปิดวันนี้เปิดไหมพี่วันนี้เปิดไหม
วันนี้เปิด
ลองรับสายคิวหมดนี่ได้ไหมเนี่ย
ร้านเล็กๆ
เดี๋ยวไปเยี่ยมชมแล้วก็เดี๋ยวพวกเราจะกินข้าวกัน ไปโอเคสำหรับคลิปนี้นะผมเราก็ได้เห็นแล้วครับผม เอ้ยแล้วจะบอก มานี่เลยมานี่เลย มาแล้วไอ้นี่
ผมไม่ค่อยอยากลดตัวเท่าไหร่แล้ว
โอ้โห เฮ้ยอย่าไปมันไม่อย่าทำร้ายแม่พี่ไม่ดูแลมันแล้วเราไม่มีสิทธิ์นี่ไม่ได้
ไม่ได้ดูแลมัน
ไม่ได้ดูแลมัน
เรามาถิ่นเขาแล้วเขา
คราวนี้คนที่ได้ที่หนึ่งนะครับผม มีไงบ้างไง
วันนี้โอ้โห มึงจะไหวไหมเนี่ยตอนแรกกูมั่นใจมึงว่าตอนนี้กูไม่ค่อยมั่นใจแล้ว
เริ่มแรกก็มั่นใจนะก็คิดว่ามันเลยมันขี่รถเขาพังไปนะพี่โอม มีอะไรจะฝากตอนนี้ที่หนึ่ง
นี่เห็นไหมที่หนึ่งน้องพี
ก็ขอให้ ตายไวๆก็
อ้าว พูดดี
ๆโอ้โหด้วยถ้าเราอยู่ผมไม่ได้นะผมไม่ให้พูดนี่โดนนะ พูดว่ามา
เขาโหดกับผมอีกผมยังเทียบไม่ได้เลย
แทนที่จะมาทำ
ออก1 จุดเขาก็ยังออก
แล้ว1,000 เมตรจะสู้เขาไหวไหม
ไม่ผมไม่ขี่1,000 เมตร
อ้าว
เอางี้
เอากี่เมตร
จะขี่กี่เมตรอ่ะจากเจอกี่เมตร
แช่จนเครื่องพังอ่ะ
ก็แสดงว่าเดี๋ยวท่านี้ไม่ขี่พวกนี้มีสิทธิ์ขี่เลือกได้ไม่อันนี้หนึ่งอาจจะได้ขี่กับบุญมีจะขี่กี่เมตรอ่ะเจอกันกี่เมตรดี
งานแต่งาน1,000 เมตรแต่ขี่กี่เมตร
400พี่
โอ้โหอันจะเป็นคู่พิเศษ
400ไหวเปล่า
ไปไหมล่ะ
400ไหว
ไม่เอาผมชอบขอ400
เมตร
ขอ200ดีกว่าพี่
พันมันนี่ไปป่ะพันมันง่าย
พันมันง่ายเกิน
มันยาวมันเอา
ขอ400
เอาไง
400
โอเคเจอกันที่ รับคำท้าเราโอเคไหมโอเค
เดี๋ยวเราไป
แข่ง แล้วก็ ส่วนที่นี้ มันจะมี1 2 3ก็เดี๋ยวจะมีได้ขี่รุ่น200รุ่น1,000ก็เดี๋ยวเราจะมาคัดกันอีกที เดี๋ยวก็ส่วนที่จะได้เจอบุญมีก็แน่นอน พี่ได้เจอหลังจากนี้ต้องกักตัวเดี๋ยวมาซ้อมกับพี่บี้อยู่สักเดือนหนึ่งก่อนไปเองอยู่พี่บี้ พี่เอาไปไว้สักคน
วันนี้ฝีมือดีฝีมือดีฝีมือดี ฝีมือดีนะ
เดี๋ยวผม มาฟังขออาจารย์คุณพี่เทียบมาพูดหน่อยอ่ะ เพราะว่าพี่เจี๊ยบนี่ก็เมื่อกี้พี่แกแอบดู
อือฮึ
พวกเราการขับด้วยผมอยากให้พี่เจี๊ยบดู
ตามที่แจง
แวว ที่
นะ
เป็นไงแววแต่ละคนพอที่จะ
ก็ทุกคนเก่งนะครับต้องรอยอมรับทุกคนเก่งแต่ทุกคนต้องไปฝึกเรื่องสมาธิ
ครับ
สมาธิบางทีออกตัวดีแต่การควบคุมรถไม่ดีแต่ผมมองว่าสิ่งเหล่านี้น้องๆทุกคนนี่ไปได้
ฝึกได้ฝึกได้
ฝึกได้ฝึกได้ฝึกได้นะครับสมาธิดีโดยเฉพาะไอ้หัวเขียวเนี่ย
เฮ้ย จะบอกพี่
ทุกคนมีสิทธิ์ใกล้เคียงกันหมดอยู่ที่ว่าใครจะมีสมาธิดีกว่ากันการแข่ง
คือ
drag bike สมาธิต้องออกต้องคือน้องๆจำไว้อย่างนะครับว่าการออกตัวเนี่ยมันต้องตรงอย่างเดียวนะครับ ถ้าน้องเลื้อยไปเลื้อยมาเนี่ยพวกน้องรู้ไหมครับว่าระยะทางมันจะเพิ่ม ถูกไหมครับระยะตรงทางตรงคือ201 เมตรแต่ถ้าน้อง เลี้ยวไปเลี้ยวมาแกว่งแกว่งมากว่าจะเข้าเส้นเนี่ยมันจะกลายเป็น203 เมตรหรือ204 เมตรก็ได้ ถูกไหมครับเพราะนั้น drag bike มันจะต้องออกตรงๆอย่างเดียวนะครับอย่าเสไปเสมาประมาณนั้นนะผมภาษาเขมร
โอเคครับผม
โอเค
พี่ฝากอะไรถึงน้องๆไหมที่มาวันนี้อีกสักรอบนึงเราจะ
เพราะผมได้เห็นตัวจริงแล้วก็เห็นผลงานนะถือว่าทำได้ดีมากแล้วก็น่าชื่นชมนะก็ผมเชื่อว่ายังพัฒนาได้อีกเห็นวันนี้โอ้โหทำเวลาได้ดีมากก็สามารถพัฒนาได้อีกครับผมก็คุยรางวัลตกแล้วฮะ
ฝากด้วย
ครับช่วยกลับบ้าน <laughs> จะเคว้งทิ้งละโอเคครับก็ รอดูการพัฒนาแล้วก็การแข่งขันนะครับว่าจะออกมาเป็นยังไงก็รอดูเลยครับผม
โจม กติการถอะไร
ฟินยามาฮ่าฟินเดี๋ยวเจอกัน
ฟินเท่านั้น
402 เมตรรับคำท้าครับผมกติกาคือ53เอาร่างเดิมกล่องนี้
รับ
กล่องแมป
ข้างเปิด
กล่องเปิดกล่องเปิด
เปิดไปเลยกล่องเปิด
กล่องเปิด ใช่กล่องแมปมันน้อยไป
นี่ก็เป็นกล่องของพี่ข้าวฟ่างพี่ข้าวฟ่างอีกรอบนึงครับเดี๋ยวเชิญพี่ข้าวฟ่างนี่ก็ พี่ข้าวฟ่างนะครับผมก็ลูกค้าที่ตอนนี้คือเขาเป็นสปอนเซอร์ให้สำหรับลูกค้าที่ได้ยามาฮ่าอย่างเรายามาฮ่าเนาะก็จะให้กล่องมอบกล่อง API ฟินมาให้เราฟรีเลยนะไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้นให้ผม
แล้วก็ Exciter
Exciter แล้ววันนี้ก็เดี๋ยว คนที่เนี่ยมีใครอยาก ขับ Exciter แข่งไหม มีใครอยากขับคัดมือไหมเนี่ย1 ใน 3มีเนี่ยอันนี้ได้ขี่นี่ละอันนี้ก็มีสิทธิ์ได้ขี่อาจจะขี่พันง่ายหรือจะขี่คลัตช์มืออะไรอย่างงี้ก็ได้เพราะว่าในรุ่นผมจะให้คลัตช์นักแข่งมาขี่เนี่ย1 ใน 3แสดงว่า1 ใน 3ไม่มีสิทธิ์ได้ขับอยู่แต่รถที่จะได้ขับเนี่ยเดี๋ยวจะให้พี่เข้าฟ่างช่วยเอาแบบเต็มสูบเลยพี่ ให้เด็กๆผมขับนะ
ได้ครับเดี๋ยว ก็พอมีข้อมูลอยู่รุ่นเนี้ย
โอเคโอเคงั้นก็ขอบคุณพี่เข้าฟ่างครับผมอีกรอบหนึ่งแล้วขอบคุณพี่ขอบคุณนะครับแล้วขอบคุณทางยามาฮ่านะผมที่จัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้ให้พวกเราครับผมส่วนซีซั่น2จะมีไหมอะไรยังไงเร็วๆนี้เป็นไงครับยามาฮ่าคิดว่าไงครับผม
ครับ
เฮ้ย
มีแน่นอน
มีแน่นอนเฮ้ยไอพวกตกรอบ เอาไงวะสมัครใหม่ได้นะ
สำหรับท่านที่ใช้รถยามาฮ่าฟินในการแข่งขัน ถ้าลงแข่งสนามนะครับ มาติดต่อผมได้เรื่องอะไรเดี๋ยวจะมีส่วนลดให้ราคาพิเศษ
อันนี้ทุก
โอเค
เดี๋ยวบุญมีก่อนเลยคันแรก
รายการไหมครับ ทุกอันนี้ทุกรายการไหม
ตอนนี้เราเอาเลิกเฉพาะบุรีรัมย์1,000 เมตรก่อน
บุรีรัมย์1,000 เมตร
อ๋อครับ
เดี๋ยวต่อไปเราก็จะขยับขยายเข้าไป
อ๋อครับ
โอเคโอ้โหอะไรสิทธิพิเศษ
ยอดเลยสำหรับคนที่ขับเป็น
ลูกค้ายามาฮ่าหรือใคร
สุดยอดเลย
โอ้โหมันแน่1,000 เมตรอันนี้ครับผมไปโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับกิจกรรมดีๆยามาฮ่าครับผมโอกาสหน้าเราซีซั่น2เจอกันแน่ไปสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม
ฉันจะบิดหมดบอกแล้วฉันจะโทรไปหาเธอขับรถไปด้วยความเร็วกัน1
ขอบคุณมากครับพี่โอ้ ยอดยอด
ล้านปีแสงแล้วฉันจะบิดหมดบอกแล้วรีบไปบอกรักเธอและตอนนี้เธออยู่ไหนช่วยบอกฉันละหน่อยเออฉันจะบิดหมดบอกแล้วฉันจะโทรไปหาเธอขับรถไปด้วยความเร็วกัน1 ล้าน